คลิปนี้ลินจะมาพูดถึงเรื่องการทดลองหรือการตรวจสอบฤทธยานุภาพของสีผึ้งนะคะ ก่อนจะไปฟังกันนะคะลินรบกวนพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะ วิชาการทำสีผึ้งของสมัยยุคตั้งแต่โบราณ ก่อนทำการปล่อยให้เขาบูชาเขาก็มีการตรวจสอบว่าอิทธิฤทธิ์ของการปลุกเสกในสีผึ้งนั้นสำเร็จผลหรือไม่ ซึ่งตามโบราณกาลเขาได้กำหนดการทดสอบสีผึ้งมีไว้ 4 แบบก็คือ แบบที่ 1 เลยก็คือการนำสีผึ้งนะคะ เจิมกับน้องหมาน้องแมว แล้วนำน้องหมาน้องแมวอะค่ะที่ไม่รู้จักกันมาอยู่ในกรงเดียวกัน ถ้าเกิดน้องหมาน้องแมวเนี่ยมีการคลอเคลียตีสนิทกันก็แสดงว่าสีผึ้งนั้นมีฤทธานุภาพค่ะ แบบที่2นะคะก็คือการนำสีผึ้งไปเจิมกับน้องแมวแล้วก็หนู แล้วก็จับน้องแมวน้องหนูเนี่ยมาอยู่ด้วยกัน ถ้าเกิดแมวกับหนูเนี่ยไม่ได้กัดกันหรือว่าไม่ได้มีการทำร้ายกันเนี่ยก็ถือว่าสีผึ้งนั้นก็มีฤทธยานุภาพจ้า แบบที่ 3 ก็คือการนำปูนขาวมาทาฝ่ามือหนึ่งแล้วก็นำขมิ้นมาทาอีกฝ่ามือหนึ่งแล้วตบท้ายด้วยสีผึ้งเนี่ยค่ะมาทาบนฝ่ามือที่เป็นปูนขาวแล้วก็บนฝ่ามือที่เป็นขมิ้นแล้วมาถูกันนะคะ สีผึ้งที่ออกฤทธยานุภาพหลังจากที่ทำการปลุกเสกแล้วสีของปูนขาวแล้วก็สีของขมิ้นจะไม่ผสมกันค่ะ การทดสอบแบบที่4นะคะก็คือการนำมะนาวผ่าซีกเราก็ใช้สีผึ้งเนี่ยค่ะมาทาทับลงไปแล้วก็ทำการบีบออกมาหากชิมน้ำมะนาวนั้นแล้วมีรสหวานก็แสดงว่าสีผึ้งนั้นมีฤทธยานุภาพจ้า